นะว่าสถานการณ์โควิดที่มานี่นะ นะ โอ้โหสถานการณ์โควิดที่มาเนี่ย เรียกว่า มา มาพิสูจน์ความจริงเลยว่าใครแข็งแกร่งกันแน่ในโลกใบนี้นะ ใครที่ว่าแน่ๆแน่ๆนะ ทีแรกเราก็คุยกันเรื่องวิชาการนะเออ วิชาการทางโลกกับวิชาการทางธรรมเนี่ยไปคนละเรื่องเลยตอนนี้ นะวิชาการทางโลกเขาส่วนใหญ่ก็ไปแบบยุ้มหยิมไปเรื่อยที่มันไม่ได้แก้ปัญหาทุกข์อะไรนะ ไม่ได้แก้ปัญหาทุกข์อะไรให้กับชีวิตตัวเองให้กับสังคมนะคิดกันไปเรื่อยครีเอทไปเรื่อยปรุงแต่งสังขารปรุงแต่งไปเรื่อย เรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ไอ้สิ่งที่เขาคิดเขาปรุงแต่งไป ที่ว่ามันมันดีของเขานั่นแหละนะเขาก็ว่ามันต้องเป็นอย่างนี้วิชาการต้องเป็นอย่างนี้มันจะยุ้มยิ้มไปเรื่อยยุ้มยิ้มไปเรื่อยแล้วเนื้อหาของมันเนี่ยไม่ได้ผ่าพ้นทุกข์ไอ้ยุ้มยิ้มยุ้มยิ้มน่ะ ไม่ผ่าพ้นทุกข์เลย อย่างนี้เป็นต้นแต่เนื้อหาของพุทธะเนี่ย พุทธะแท้นี่ผ่าพ้นทุกข์ นะ เราก็เลยพูดคุยกันไป นะพูดคุยกันไปก็เลยเล่าเรื่องสถานการณ์โควิดนี่แหละว่า โควิดมาเนี่ยนะ คนที่เขาว่ายอดยอดแน่ๆนี่นะ ประเทศต่างๆว่ายอดยอดแน่ๆวิชาการต่างๆที่ว่ายอดยอดแน่ๆเนี่ยเป็นไง ตกลงโควิดมาเนี่ย ตกลงปราบโควิดได้ไหม ไม่ได้เลยมีแต่ถูกโควิดปราบ ล้มกระดานหมดเลยนะไอ้ที่ว่าแน่ๆทั้งหลายถูกโควิดปราบหมดเลยนะอยู่หมัดเลยนะ ไอ้ที่ว่าแน่ๆแน่ๆแต่ไม่ถูกศีลถูกธรรมนี่นะ ไม่ถูกศีลธรรมที่แท้ที่ตรงนี่ปรากฏว่าถูกโควิดล้มกระดานเลยโอ้โห ถล่มยับเลยนะ โควิดถล่มยับเลยเรียกว่าไปไม่เป็นกันเลยนะ ไม่ว่าเศรษฐกิจสังคม อะไรอะไรต่างๆนะสุขภาพเศรษฐกิจสังคมต่างๆนะองค์ประกอบต่างๆเนี่ยถูกถล่มยับเลยยับไม่เหลือเลยนะ เท่าที่เราดูนี่ดูสิทั่วโลกเขานี่ไปไม่เป็นกันเลยนะ ไปไม่เป็นกันเลยแล้วโควิดยังจะระบาดกันอีกยาวยังจะถล่มกันอีกยาว ยังไปไม่เป็นกันถึงทุกวันนี้เลย นะ แต่ในขณะที่พุทธแท้เป็นไง โอ้โหพุทธแท้เนี่ยพุทธะพุทธแท้เนี่ย โอ้อยู่อย่างสบายเลยนะอยู่อย่างสบายและเจริญก้าวหน้าไปไปเรื่อยๆด้วยนะเราเจริญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด อาจารย์ว่าโควิดที่มาทำให้พุทธะนี่เจริญก้าวหน้าแบบกระโดดเลยก้าวกระโดดเลย นะ อ่าอย่างอโศกเราพวทเราเนี่ย โอ้โควิดมาเจริญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดเลยนะสานพลังกัน นะกำจัดกิเลสไปด้วยทำการงานที่เป็นประโยชน์ไปด้วย ทำการงานที่เป็นประโยชน์ที่จำเป็นต่อชีวิตไปด้วยแล้วก็กำจัดกิเลสไปเป็นลำดับลำดับด้วย นะเกื้อกูลช่วยเหลือกันไปด้วยโอ้โหเจริญก้าวหน้ากันไปแบบลืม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 เลยนะแล้วอยู่อย่างมั่นคงแข็งแรงอยู่อย่างแข็งแรงและเจริญได้อย่างรวดเร็วเลยเจริญก้าวหน้าขึ้นไปลืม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 เลยนะไม่ได้หวั่นไหวต่อโควิดระบาดเลย ไม่ได้มีความหวั่นไหวอะไรไม่แคร์ไม่หวั่นไหว นะอยู่กันอย่างผาสุก นะอยู่กันอย่างเจริญก้าวหน้า นะโควิดไม่สามารถยับยั้ง ความอยู่เย็นเป็นสุขและความเจริญก้าวหน้าของอโศกของภวทเราได้นะ เนี่ยพุทธแท้ก็จะอยู่ได้อย่างเงี้ย พิสูจน์ความจริงกันไปเลยว่า คำสอนแบบนี้คำสอนที่พระพุทธเจ้าพ่อครูพ่อหลวงพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆนี่สอนไปแบบนี้ เราทำตามแบบนี้ อยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขกันจริงๆอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ก้าวหน้าไปได้ นะ นี่แต่ละวันแต่ละวันเนี่ย แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยตกลงเรา เอ๊ะความเป็นอยู่ของเรา นะมันเดินหน้าแล้วมันถอยหลังเนี่ย เดินหน้าเนาะ ดีขึ้นทุกวันไหม จัดว่าดีขึ้นทุกวันนะเจริญก้าวหน้าขึ้นไปทุกวันทุกวันทุกวันเนาะ ดูแล้วนี่ ตรงกันข้ามกับทางโลกก็เลยนะทางโลกก็เป็นไงโอ้โหล่อแร่ไปทุกวันล่อแร่ไปทุกวันนะยิ่งลงทุนยิ่งหมดทุน นะ ลำบากไปทุกวันล่อแร่ไปทุกวันเลยนะเขาก็ลำบากไปทุกวันล่อแร่ไปทุกวันเลยทางโลกเขานี่กลับหัว อืมใช่ ของเขาเนี่ยรู้สึกจะลำบากไปทุกวันทุกวัน แต่ของเรานี่แข็งแกร่งขึ้นทุกวันทุกวัน อาจารย์เห็นอย่างนั้นเหมือนกันนะ ความเจริญทั้งด้านรูปธรรมนามธรรมเนี่ยดีขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน ในขณะที่ทางโลกก็เสื่อมลงไปทุกวันทุกวันทุกวันมากลับหัว เท่าที่ดูตอนนี้เนี่ย เออมันชัดเจนน่ะ เพราะโควิดนี่เขามา เขามาเพื่อให้พุทธะเนี่ย นะ พิสูจน์ความจริงว่าพุทธแท้นั้น สามารถที่จะอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขและเจริญก้าวหน้าทั้งรูปธรรมนามธรรมเนี่ย ได้ตลอดกาลนะได้ตลอด ทุกสถานการณ์ ไม่มีสถานการณ์ใดจะมายับยั้ง นะความเจริญก้าวหน้าของพุทธะได้ พุทธะก็จึงจะอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข และก็เจริญก้าวหน้าไปได้ <coughs> ทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรม นะเท่าที่ อาจารย์เก็บข้อมูลสังเกตแล้วเราก็อยู่มาทั้งสองโลกเนาะ เราก็อยู่มาทั้งสองโลกทั้งสองด้าน มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอยู่มาทั้งสองโลกทั้งสองด้านนี่ก็พบความแตกต่าง นะ เราอยู่แบบโลกกิเลส โลกโลกียะโลกกิเลสเป็นไง มันก้าวหน้าหรือมันเสื่อมไปเรื่อยๆ เสื่อมไปเรื่อยๆเนาะปัญหาต่างๆมากขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเคยอยู่ไหม เคยด้วยเหรอโอ้เคยแล้วเป็นไงนะมันเจริญรุ่งเรืองมันหรือว่าปัญหามันมากขึ้นปัญหามันมากขึ้นหรือปัญหามันลดลง โอ้ปัญหามันมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ เออ จนเรารู้สึกว่าเราก็อยู่แบบนั้นไม่ไหวพอเรามาทางพุทธแท้นี่เป็นไง นะมาทางพุทธแท้ปัญหามากขึ้นหรือน้อยลง โอ้น้อยลงไปเรื่อยๆเนาะความสร้างสรรค์มากขึ้นหรือน้อยลง มากขึ้นนะความสร้างสรรค์ความเป็นประโยชน์นี่มากขึ้นมากขึ้นนะกลับหัวกันเลย นะกลับหัวกันเลย อย่างนี้เป็นต้นนะ อืมนะ อย่างนั้นอ่ะ เราก็จะเห็นสองด้านอาจารย์ว่าโควิดมานี่พิสูจน์ให้เห็นชัดๆเลยนะ ยิ่งโควิดโควิดมาเนี่ยมันจะชัดมากเลยทำให้พุทธะนี่โดดเด่นขึ้นไปทำให้พุทธะนี่แสดงความจริงได้ชัดเจนขึ้นไปว่านี่คือทางรอดของเราและมนุษยชาติ อาจารย์ว่า โควิดนี่แหละที่เขาจะว่าไปจริงๆโควิดก็เป็นโอกาสทองที่ทำให้ พุทธะนั้น แสดงความจริงว่าแบบนี้อยู่รอดปลอดภัยแบบนี้อยู่เย็นเป็นสุขแสดงความจริงของที่พึ่งแท้ของโลก ที่พึ่งแท้ของมนุษยชาตินะ โควิดมาเนี่ยทำให้พุทธะนี่ได้เปิดเผยความจริง พุทธะพุทธแท้ ได้เปิดเผยความจริงว่าการปฏิบัติเช่นใดจะทำให้ชีวิตอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปในความ อุดมสมบูรณ์ในความอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็เกื้อกูลผู้อื่นได้ อันเนี้ย เป็นโอกาสทองจริงๆเลยนะเป็นโอกาสทองเลยจริงๆเลยแหละ พอ ใครมีความสามารถอะไรก็ต้องเอามา ปฏิบัติให้ตัวเองอยู่รอดอยู่เย็นเป็นสุขกันทั้งนั้นเนี่ยตอนเนี้ย ใครจะอยู่รอด ใครจะอยู่เย็นเป็นสุข และใครจะมีศักยภาพช่วยเหลือผู้อื่นได้ ตอนนี้แต่ละชีวิตก็จะต้องพิสูจน์ความจริงกันทั้งนั้นแหละ แต่ละชีวิตก็ต้องพิสูจน์ความจริงกันทั้งนั้นน่ะ นะ และความจริงที่เป็นอยู่เนี่ยโดยวิถีอื่นๆอื่นๆเนี่ย ที่ไม่ใช่พุทธะพุทธแท้เนี่ยดูถ้าจะลำบากไปเรื่อยๆนะอาจารย์ดูแล้วลำบากไปเรื่อยๆหนักไปเรื่อยๆลำบากไปเรื่อยๆปัญหามากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ในขณะที่พุทธะพุทธแท้ปัญหาน้อยลงไปเรื่อยๆพึ่งตนเองได้มากขึ้นไป พึ่งตัวเองได้มากขึ้นไปเรื่อยๆสร้างสรรค์ สิ่งที่เป็นประโยชน์ ที่จำเป็นต่อชีวิตมากขึ้นไปได้เรื่อยๆทุกวันทุกวัน แต่ละวันแต่ละวันจะพิสูจน์ความจริงอันนี้ เพราะฉะนั้นเราช่วยกันพิสูจน์ความจริงอันนี้แหละและเปิดเผยความจริงอันนี้ออกไป ช่วยกันพิสูจน์ความจริงเปิดเผยความจริงออกไปเปิดเผยออกไปเรื่อยๆเปิดเผยออกไปเรื่อยๆนะ อาจารย์ว่าโลกจะรับรู้ไปเรื่อยๆ คนในโลกจะรับรู้ไปเรื่อยๆและวันที่เขาทุกข์มากๆมากๆมากๆแล้วเขาเดินทางเดิมของเขานะมันแย่ลงไปเรื่อยๆทางเดิมที่เขาเคยเดินนะมันแย่ไปเรื่อยๆแย่ไปเรื่อยๆปัญหามากขึ้นชีวิตมัน โอ้โหทรมานมากขึ้นย่ำแย่มากขึ้นล้มเหลวมากขึ้น ตันมากขึ้นนะไปไม่ได้มากขึ้นนะไปมันก็ยิ่งแย่ทำไปก็ยิ่งแย่ มันลำบากขึ้นไปเรื่อยๆลำบากขึ้นไปเรื่อยๆแย่ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะรู้ว่า ปฏิบัติแบบนั้นนะผิดทางแล้ว ปฏิบัติแบบนั้นเนี่ย ไม่รอดแล้ว ผิดทางแล้วแล้วเขาจะกลับ แล้วเขาจะได้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งนั้นยิ่งปฏิบัติยิ่งเจริญยิ่งปฏิบัติยิ่งมั่นคงยิ่งปฏิบัติยิ่งผาสุกยิ่งปฏิบัติยิ่งเจริญยิ่งปฏิบัติยิ่งมีคุณค่าขึ้นไปเรื่อยๆพึ่งตัวเองได้มากขึ้นช่วยเหลือผู้อื่นได้มากขึ้น เขาจะเห็น เขาจะเห็นอันนี้ชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นเขาก็จะรู้ว่านี่คือทางรอด นี่คือทางรอด ทางที่จะอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขคือทางนี้แล้วเขาจะหันกลับมา เขาจะหันกลับมาเขาจะมาเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติไปเป็นลำดับลำดับลำดับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้เป็นโอกาสทอง ที่เราจะปฏิบัติทั้งรูปธรรมนามธรรมทั้งวิชาการที่จะเสริมหนุนกันออกไปมีทั้งรูปธรรมนามธรรมทั้งวิชาการที่เสริมหนุนออกไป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  นะ ก่อนหน้านี้ที่พ่อครูสมณโพธิรักษ์ท่านพาปฏิบัตินี่นะท่านเอาสภาวะเป็นหลัก เอาสภาวะเป็นหลักโดยไม่เอาพระไตรปิฎกไม่เอาวิชาการหมายถึงตอนแรกๆนะท่านมีสภาวะอะไรท่านก็พูดสภาวะที่เป็นจริงของความพ้นทุกข์ตามที่พระเจ้าสอนทำแบบนี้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 ท่านยังไม่ได้มาเน้นใช้ หลักฐานทางพระไตรปิฎกทางวิชาการ ปรากฏว่าถูกฝ่ายที่เอาแต่วิชาการไม่เอาเนื้อแท้นี่ตีซะยับเลยเหมือนกันนะ โอ้โหเขาหมายจะให้ดับเลยแหละนะตีซะยับเลยแหละนะ ก่อนหน้านี้ตอนใหม่ๆทำขึ้นมานะถูกตียับเลยนะทำไปได้สักระยะหนึ่งนี่ โอ้โหถูกถล่มยับเลยแหละ นะพ่อครูก็เลยรู้ว่าโอ้เขาติดวิชาการกัน เขาติดสมมุติโลกกันติดวิชาการกันจำเป็นต้องใช้วิชาการเข้ามาสู้ด้วยนอกจากจะมีความจริงของการปฏิบัติแล้ว นะมีสภาวะจริงมีความจริงของการปฏิบัติแล้วนี่ต้องใช้วิชาการเข้ามาด้วย ไม่งั้นเนี่ยโอ้โหเขาเอานี่มาถล่มยับเลยแล้วก็ทำงานยากเลย ถึงวันนี้นี่พ่อครูนี่กลางพระไตรปิฎกเลยนะพูดแล้วกลางพระไตรปิฎกพูดเลย คราวนี้เอาวิชาการมาพูดเลยแล้วก็ให้ลูกหลานเหลนโลนเรานี่นะให้ลูกหลานนี่ไปเรียนปริญญาตรีโทเอกมาแล้วก็ทำวิชาการ สู้ขึ้นไปเลยทำวิชาการเปิดเผยความจริงเข้าไปเลย พอวิชาการมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทีนี้ พอวิชาการมากขึ้นมากขึ้นก็เถียงไม่ได้เพราะมันพอๆกันแล้วเขาก็มีวิชาการเราก็มีวิชาการ คราวนี้วิชาการกับวิชาการนี่ ศักดิ์ศรีพอกันแล้ว เขามีปริญญาตรีเราก็มีเขามีปริญญาโทเราก็มีเขามีปริญญาเอกเราก็มี มีหมด มีทุกอย่างเขามีวิชาการระดับไหนเราก็มีหมด ตอนนี้ก็ทำวิชาการสู้กันเลยทีนี้ ตกลงวิชาการนี่ศักดิ์ศรีพอๆกันน้ำหนักพอๆกัน ตอนนี้ก็น้ำหนักพอๆกัน นะเหลือความจริงทีนี้ วิชาการเขาก็มีเราก็มี เขาก็มีวิชาการ ทำไปแบบของเขา หมายความว่าทำเนื้อหาแบบของเขาว่าปฏิบัติแล้วมันเกิดผลยังไงเราก็มีวิชาการว่าปฏิบัติแบบนี้แล้วเกิดผลยังไง ก็มีวิชาการทั้งสองด้านสู้กันตอนนี้วิชาการสองด้าน เปิดเผยความจริงออกไปทุกคนมีเหมือนกันหมดตอนนี้แล้วเราก็ยิ่งทำเพิ่มกันไปเรื่อยๆ เนี่ยทางพวทก็ช่วยทำนะทางอโศกทางพวทก็ช่วยกันทำช่วยกันทำช่วยกันทำ ทำความจริงแล้วทำวิชาการออกไปทำความจริงทำวิชาการออกไปทำความจริงทำวิชาการออกไปเปิดเผยความจริงออกไป ทางนู้นก็ทำความจริงของทางนู้นแล้วก็เปิดเผยออกไปจริงของใครของใครก็แล้วแต่ นะก็เปิดเผยออกไปเพราะฉะนั้น ศักดิ์ศรีของวิชาการนี่พอๆกัน ก็สู้กันได้ศักดิ์ศรี ก็สู้กันได้ นะเท่าเทียมกัน มันเหลือแต่ความจริงว่าใคร ทำแล้วอยู่รอด ใครทำแล้วอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขแล้วช่วยเหลือผู้อื่นได้คราวนี้อันนี้คือความต่างแล้วอันนี้คือความต่างแล้ว ไอ้ศักดิ์ศรีของวิชาการนี่พอๆกันแล้วชักดาบฟันกันได้แล้วคุณก็มีวิชาการแบบนี้แบบเดียวกันกับที่ทางโลกยอมรับเราก็มีคุณก็มี ต่างฝ่ายต่างมีด้วยกันแล้วทีนี้ ต่างฝ่ายต่างมีวิชาการด้วยกัน มันก็เหลือแต่ว่าใครคือของจริงที่ทำไปแล้วนี่อยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข พึ่งตัวเองได้แล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นได้ ใคร พึ่งตัวเองได้ในสิ่งจำเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตและใครช่วยเหลือผู้อื่นได้จริงตอนนี้มันก็เหลืออยู่ตรงนี้ ที่มันก็เปิดเผยความจริงออกไปเรื่อยๆวันต่อวัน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  นะหนทาง พิสูจน์มา กาลเวลาพิสูจน์คน ความจริง พิสูจน์ความจริง นะเพราะฉะนั้นเวลาที่ผ่านไปผ่านไปผ่านไปนี่แหละ ก็จะ เปิดเผยความจริงออกไปเรื่อยๆว่าวิถีชีวิตแบบใด ที่ พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้จริงอยู่เย็นเป็นสุขได้จริง นะ คนก็จะได้พิสูจน์ไปเป็นลำดับลำดับ <coughs> อันนี้คือ สิ่งจริงที่จะ ถูกปรากฏออกไปในยุคโควิดนี่แหละ ยุคโควิดนี่มันจะชัดเจนมากๆเลยเพราะมันเป็นวิกฤตที่ร้ายแรง โควิดนี่เป็นวิกฤตที่ร้ายแรง ที่ทุกชีวิตเผชิญด้วยกันหมดแล้ว เขามีแสนยานุภาพโควิดนี่เขามีแสนยานุภาพ นะหยุดยั้งสิ่งที่ไม่จริง หยุดยั้งสิ่งที่ไม่ดีจริง สิ่งที่ไม่ดีจริงจะถูกโควิดทำลาย สิ่งที่ไม่ดีจริงสิ่งที่ไม่เข้มแข็งจริง สิ่งใดไม่ดีจริงสิ่งใดไม่เข้มแข็งจริงจะถูกโควิดทำลาย ก็ถล่มยับเลยแหละ โกหกโควิดไม่ได้ สิ่งใดไม่ดีจริงไม่เข้มแข็งจริงนี่นะถูกโควิดทำลายเลยนะ โควิดนี่เป็นตัวมาทำลายสิ่งที่ไม่ดีจริงไม่เข้มแข็งจริงเลย ถูก คุณโกหกโควิดไม่ได้โควิดเขามีฤทธิ์จริงของเขานะ ถ้าใครไม่ดีจริงไม่เข้มแข็งจริงถูกโควิดถล่มยับเลยทำลาย โอ้โห เละไม่เป็นท่าเลยนะ เละไม่เป็นท่าเลยสิ่งใดไม่แน่จริงนะโอ้โห ไม่ต้องอะไรมากไปดูที่สหรัฐ <laughs> เขาว่าเขาแน่นะเขามีอาวุธเขามีอะไรอะไรมีวิชาการมีเงินมีทองมีอะไรของเขาสารพัดอย่างเลยนะ เสร็จแล้วพอโควิดเข้าไปเป็นไง ยับ <laughs> ยับเยินเลยนะอเมริกาถูกโควิดถล่มยับเยินเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะนี่เล่าให้ฟังเงี้ยทุกวันนี้ยังยับเยินอยู่เลย อย่างเงี้ยเป็นต้นหรือที่ไหนที่ไหนก็ตาม นะที่ว่าตัวเองแน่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 เนี่ย นะแต่ไม่ดีจริงเนี่ยนะถ้าไม่ใช่สิ่งที่ดีจริงสิ่งที่เข้มแข็งจริงเนี่ย โควิดถล่มยับเลย โควิดนี่เป็น เป็นผู้ที่เปิด ความจริงออกไป นะ ฉีกหน้ากากเลยนะ ใครที่ อะไรนะทำรูปทรงว่า โอ้โหเข้มแข็งจริงดีจริงนะดีจริงเข้มแข็งจริงแต่มันเป็นรูปทรงเฉยๆนะแต่ข้างในมันไม่ใช่เนี่ย โควิดเขา ฉีกหน้ากากเลยนะเปิดออกมาเลยไม่ใช่อันนี้ของปลอมอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเปี้ยงเข้าไปแล้วก็ โอ้โหระเนระนาดเลยพังยับเลยอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ใครที่ดีจริงที่เข้มแข็งจริงเนี่ยนะ โอ้โหโควิดเขายกให้เลยโอ้โหใช่ใช่อันนี้ดีจริงเข้มแข็งจริงเขาทำลายไม่ได้เขาไม่มาทำลายทำลาย เขาโอ้อันนี้ยกให้ยกให้ยอมแพ้ยอมแพ้ เขาไม่มาทำลายทำลายอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น หมู่ชนนั้น หมู่ชนที่ปฏิบัติแนวนั้นแนวที่โควิดไม่สามารถทำลายได้ หมู่ชนนั้นก็จะเจริญก้าวหน้าไปจะมีความเข้มแข็งขึ้นไปมีความดีแท้ๆแข็งแกร่งแท้ๆสามารถพึ่งตนและช่วยคนได้อย่างแท้จริงก็จะ ก้าวหน้าไปเรื่อยๆเพราะเป็นพลังที่ ที่ดีจริงที่เข้มแข็งจริง พลังที่ดีจริงที่เข้มแข็งจริง และเป็นพลังที่พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้จริง พลังนั้นจะก้าวหน้าไปเรื่อยๆก้าวหน้าไปเรื่อยๆโควิดจะหยุดยั้งไม่ได้ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งจริง นะเป็นพุทธแท้เป็นพลังที่พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้จริง เป็นพลังอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขได้จริง ที่โควิดก็ทำร้ายไม่ได้ สิ่งเลวร้ายใดทำร้ายไม่ได้ ก็จะมีความเจริญก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่โควิดกำลังระบาดอยู่ตอนนี้ สถานการณ์ที่โควิดกำลังระบาดกำลังถล่มโลกทั้งโลกอยู่ตอนนี้นี่แหละ จะเป็นสถานการณ์ที่ พิสูจน์ว่า ใคร ดีจริงใครเข้มแข็งจริงใครอยู่เย็นเป็นสุขจริง ใครพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้จริง ซึ่งพลังพุทธะแท้ๆนั้นพระพุทธเจ้ายืนยันว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนได้ และ นอกจากการแบ่งปันเผื่อแผ่กันแล้วสัตว์ทั้งปวงหามีที่พึ่งอย่างอื่นไม่ นะสามารถที่จะ ช่วยเหลือผู้อื่นได้ แบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นได้เป็น พหุชนะหิตายะ พุทธแท้นี่เป็นพหุชนะหิตายะ แปลว่าอะไรพหุชนะแปลว่าอะไร ประโยชน์ พหุชนะแปลว่าพ้องชนจำนวนมากหิตายะแปลว่าประโยชน์ เป็นประโยชน์แก่พ้องชนหมู่ชนจำนวนมาก พหุชนะสุขายะพหุชนะแปลว่า พ้องชนจำนวนมากสุขายะแปลว่าความผาสุก เป็นความผาสุกแก่คนจำนวนมาก โลกานุกัมปายะแปลว่าอนุเคราะห์โลกเกื้อกูลโลก อนุเคราะห์โลกเกื้อกูลโลกเป็นประโยชน์ต่อโลก ศาสนาพุทธเป็นไปเพื่อพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ เป็นประโยชน์ต่อพ้องชนจำนวนมากเป็นความผาสุกต่อพ้องชนจำนวนมากและก็ เป็นประโยชน์ต่อโลกอนุเคราะห์โลกเกื้อกูลโลกในทุกมิติ นี่คือสัจจะอันนี้จะถูกเปิดเผยออกไปจะถูกเปิดเผยออกไปนอกจากตัวเองอัตตาหิอัตโนนาโถแล้วตัวเองยังรู้จักแบ่งปัน นะจะเป็นพลังที่พึ่งตนเองได้แบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นได้ และทำให้เกิดประโยชน์สุข ทำให้เกิดการอนุเคราะห์เกื้อกูลโลกในทุกมิติ ตามแสนยานุภาพที่พุทธะมี นะมีแสนยานุภาพเท่าไหร่มีบารมีเท่าไหร่มีแสนยานุภาพเท่าไหร่ก็จะ ทำได้จริงตามนั้นตามนั้นเท่าที่มี นะ ก็จะเป็นจริงตามนั้น นี่แหละอาจารย์ถึงว่าโอ้โหโควิดนี่วิเศษจริงๆแล้วนะ พ่อครูก็ว่าโอ้สุดยอดนะโควิดนี่เป็นพลังวิเศษสุดเลย <laughs> เป็นสุดยอดพลังวิเศษ นะที่จะมาเปิดเผยความจริงในโลก มาเปิดเผยโควิดนี่ก็มาเปิดเผยความจริงในโลกว่าใครดีจริงไม่ดีจริง ใครพึ่งตัวเองได้จริง พึ่งไม่ได้จริง ใครช่วยเหลือคนอื่นได้จริงหรือช่วยไม่ได้จริง เป็นความจริงที่มาเปิดเผยแบบโอ้โหยอดเยี่ยมที่สุดนะ อ่า <laughs> ใช่จริงๆโควิดเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยโพธิสัตว์ <laughs> มาช่วยคนดีแท้ให้ประกาศความจริงแท้ความดีแท้ที่เป็นประโยชน์ต่อโลก ที่เป็นประโยชน์ต่อคนในโลก นะ พ่อครูถึงบอกว่าตอนนี้เนี่ยบอลเข้าเท้าเราจะนะรีบชูตเลยนะเตะเข้าโกเลยนะ ชูตเลยเตะเข้าโกเลยบอลเข้าเท้าแล้วเตะเข้าโกเลยความหมายก็คือว่า ตอนนี้เป็นโอกาสที่จะบอกความจริงกับคนในโลกว่า อะไรจะเป็นประโยชน์ต่อเขา อะไรที่ทำให้เขาอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขที่สุดเข้มแข็งที่สุด พึ่งตัวเองได้มากที่สุดแล้วก็จะช่วยเหลือผู้อื่นได้มากที่สุด สิ่งใดจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตเขามากที่สุด สิ่งใดจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตเขามากที่สุดรีบบอกเขารีบบอกเขารีบรวมมือกันทำความจริงออกไปรีบร่วมมือทำความจริงนั้นแล้วรีบเปิดเผยความจริงนั้นออกไปช่วยเขาในทุกช่องทางที่เราจะทำได้ ไม่ว่าจะเป็นสื่อสารของเราไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการด้านใดด้านใด วิชาการก็รีบทำออกไปนะ สื่อสารต่างๆก็รีบสื่อสารออกไปมีอะไรที่จะสื่อสาร นะสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับมนุษยชาติได้ตอนนี้รีบทำรีบทำเลยโอกาสทองเลย เพราะเขาก็กำลังงงกำลังเมาอยู่เอ้ยกำลังเดือดร้อนอยู่กำลังหาทางออกอ่ะเราจะไปทางไหนวะเนี่ยทางไหนจะพาเขารอดทางไหนจะพาเขารอดทางไหนจะพาเขารอด ตอนนี้ก็กำลังค้นหากันใหญ่เลยละทางไหนจะพาเขารอดทางไหนจะพาเขารอดก็ต้องรีบค้นหาทางรอด รีบค้นหาทางรอด อันนี้แหละเพราะฉะนั้นเขากำลังเล็งหาว่าเอ๊ะทางรอดอยู่ไหนทางรอดอยู่ไหนนะเพราะว่าไอ้ที่เขาเคยทำทำมานี่รู้เหมือนมันจะเริ่มตันไปเรื่อยๆเริ่มตีบเริ่มตันไปเรื่อยๆ ทำไปแล้วมันก็แย่ไปเรื่อยตีบตันไปเรื่อยมันเหมือนไม่มีความหวังอะ ที่เขาเคยวิธีการที่เขาเคยทำมาเนี่ยมันเหมือนไม่มีความหวังมันเหมือนไม่มีความหวังอะ ทำไปก็แบบเสี่ยงดวงเอาเฉยๆนะ แต่เขาก็เห็นอยู่ภาพรวมทำไปแบบนั้นแล้วมันไม่มีความหวัง ทำไปแล้วมันก็มีแต่ล้มละลายมีแต่พังคลืนไปมีแต่ทุกข์มีแต่ทรมานไม่รู้จะไปทางไหน เขาก็ว่า เขาก็ค้นหาค้นหาแล้วจะมีกลุ่มคน ชุดหนึ่งในโลก ที่บอกทางนี้สิทางนี้สิแล้วทำอย่างมั่นใจมีความจริงด้วยว่าตัวเองนั้นพึ่งตัวเองได้และตัวเองนั้นช่วยเหลือผู้อื่นได้ เข้มแข็งจริงดีจริง ก็จะมีคนชุดหนึ่งที่เป็นพุทธแท้เปิดเผยความจริงออกไปว่านี่ทางนี้ทางนี้เราทำมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งจะทำวันนี้ เราทำมานานแล้วเราทำมาแล้วพระพุทธเจ้าสอนมานานแล้วเราทำมานานแล้ว แล้วก็พ้นทุกข์จริง นะอยู่รอดปลอดภัยจริงอยู่เย็นเป็นสุขจริง พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้จริงก็ประกาศออกไป นะ ทำอันนี้เป็นประโยชน์แง่นี้เชิงนี้ทำอันนี้เป็นประโยชน์แง่นี้เชิงนี้ทำอันนี้เป็นประโยชน์แง่นี้เชิงนี้ นะมีทั้งความจริงที่ปรากฏออกไปมีทั้งวิชาการที่ทำออกไป อันนี้แหละ เป็นโอกาสทอง อันนี้เป็นโอกาสทองของ นักปฏิบัติธรรมเป็นโอกาสทองของ นักบำเพ็ญ ที่ปรารถนาดีต่อคนในโลก นะที่พึ่งตัวเองได้แล้วและปรารถนาดีต่อคนในโลกที่อยากจะให้คนในโลกได้รับประโยชน์สุข นะได้รับความอยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข สานพลังกันดีๆขยันหน่อยขยันหน่อยนะสานพลังกันดีๆแล้วก็เปิดเผยความจริงออกไปสานพลังกันเปิดเผยความจริงออกไป กิจกรรมการงานใดการคิดพูดทำใดที่เป็นประโยชน์เปิดเผยความจริงออกไปเปิดเผยความจริงออกไปเปิดเผยความจริงออกไป แล้วโลกจะได้รับประโยชน์ คนที่มีบุญกุศลร่วมกันจะได้รับประโยชน์ นะ <coughs> อ้าวมี พี่น้องเราแสดงความเห็นมาว่า โควิดคือมาตลีเทพสลถี ที่มาเปิดโปงความ ลวง ของไสยะ เปิดเผยความจริงแห่งพุทธะ ให้มวลมนุษยชาติได้พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์นะอันนี้ก็จริงนะใช่ เป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นสัจจะเช่นนั้น โอ้นี่มีคำถามมาจากเด็กๆหลายอย่างเหมือนกันอ๋อนะ มีคำถามมาจากนักเรียนวิชาราม นะโอ้โห นะถามโอ้โหนะ หลายเรื่องเหมือนกันถามข้อสอบก็มี <laughs> ถามข้อสอบก็มีถาม เรื่องโอ้โหวันวาเลนไทน์ก็มีนะถามเรื่องความรักก็มี เออ อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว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 เราพักกันสักประมาณห้านาทีแล้วค่อยมาตอบคำถามเด็กๆนะ มาตอบคำถามเด็กๆแล้วก็มา อ่าเรียนพระไตรปิฎกด้วยนะอ่าเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะสัก นะสักประมาณห้านาทีบวกลบเดี๋ยวกลับมาเจอกันอ่าสาธุ